สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูบุนาวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะวันนี้จะพาทุกท่านมาดูเกมลดราคาบน Eshop Zone US นะครับ เดี๋ยวเราไม่รอช้ากันเลยนะเพื่อเป็นการเสียเวลานะไป มาดูเกมลดราคา 1,052 ไอเทมนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะวันนี้ ก็มีการจัดจำหน่ายแล้วนะ ของตัวละครดราก้อนบอลนะครับเดี๋ยวเราไปดูนี่เลย หมายเลข 21 ชุดห้องแลบนะครับ ก็ดราก้อนบอลไฟเตอร์ Z นะครับ ที่ห่างหายไปนาน ตัวละครล่าสุดก็จะเป็นโกชิต้าล่างซูเปอร์ไซย่าล่าง 4 นะฮะ แล้วก็มีโผล่มาอยู่ดีก็มีโผล่มาเฉยเลย ตัวละครตัวนี้เข้ามาร่วมแจมในดราก้อนบอลไฟเตอร์ Z นะครับซื้อกันได้แล้วนะฮะ 4.99 US นะครับ ถ้าใครซื้อ เกมนี้ไปแล้วนะฮะตัวละครนี้มาให้เล่นแล้วนะไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะมี season pass ที่3ไหมหรือเปล่านะครับมันจบแค่ part 2ใช่ไหม เอ๊ะจบที่ part 3สิไม่รู้ว่า part 4จะมาอีกหรือเปล่านะอ่ะเอาว่าเราไปดูเกมลดราคาเลยนะ 1,052 ไอเทมนะฮะ Cuphead เหลืออีก19ชั่วโมงนะครับ 14.99 มี มา ลง Cuphead Show ทาง Netflix ด้วยนะฮะ Overcooked 2 นะฮะเหลืออีก5วัน 6.24 นะครับ Lego Harry Potter 9.99 นะครับ Hollow Knight 250 บาทประมาณนั้นนะฮะผมซื้อไปแล้ว 7.50 US นะครับ กำลังดาวน์โหลดอยู่เลยนะตอนนี้เพิ่งกดไปเมื่อกี้นี่เองนะอ่ะ Lego Super Hero 2 Super Lego Marvel Super Hero 2 นะฮะ ก็ลดราคาอยู่ Mortal Kombat เหลืออีก3วันนะครับ Moving Out ลด 75% เหลือ 66.24 US นะครับ Overcooked ภาคแรกนะฮะ 4.99 นะครับ Bus Per Must 6.24 นะครับ Lego DC นะครับ 11.24 นะครับเกมนี้ลดเยอะนะตัว DLC ชุดบันเดิลพร้อมเลยนะฮะ Kingdom Hearts นะครับลดราคา 31.99 นะฮะลด 20% เหลืออีก3วันเท่านั้นนะครับ Just Dance 2022 ใครชอบเกมแนวเต้นออกกำลังกายนะ 2.499 24.99 นะฮะ12 วัน Assassin's Creed Black Flag นะฮะภาค 4 กับ Assassin's Creed Rogue ได้ 2 เกมเลยนะ ซื้ออันนี้อันเดียวนะครับ Roller Coaster 11.99 นะครับ All Star Brawl 24.99 นะฮะ The Escapist 2 4.99 นะครับ My Time at Portia ไม่รู้นะว่าเท่าไหร่ แต่ผมซื้อไปแล้วมันก็ขึ้นลดราคาขึ้นมาอยู่นะ Jurassic World นะครับ สร้างอาณาจักร Jurassic 23.99 Crysis Remaster ได้ทั้ง 3 ภาคเลยนะ 34.99 US นะครับ Cozy Grove ผจญภัยในเกาะที่มีวิญญาณนะ ช่วยเหลือวิญญาณต่างๆนะ 10.49 นะครับ เกมนี้เหลืออีก 5 วันเท่านั้นนะครับ Monster Sanctuary เกมนี้ผจญภัยด้านข้างจับปกเหล่าสัตว์ monster นะฮะมาเป็นพวกเหมือนโปเกมอนเลยนะฮะ 6.79 นะครับ เหลืออีก 5 วันเท่านั้น Resident Evil 4 นะฮะ 14.99 นะครับ เหลืออีก 2 วัน Resident Evil ลดทั้งค่ายเลยนะ ทั้งค่าย Capcom เลยก็ว่าได้ ภาคแรกนี่ แต่ผมซื้อไปแล้วไง Monster Hunter Rise ภาคนี้ภาคใหม่นะ ชุด bundle นะฮะ ลด 25% 52.49 นะครับ Owagami HD นะฮะ 9.99 นะครับ Monster Hunter Genesis นะครับ 15.99 นะครับ Mega Man X Legacy นะฮะ 9.99 Marauder เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะที่ผมรีวิวไปในช่องผมมีอยู่นะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหามาเล่นดูได้นะ เป็นเกมเล่นกับเพื่อนอ่ะ Assassin's Creed 3 นะครับ 14.79 นะฮะ Resident Evil Revelation 2 นะฮะ 7.99 เกมภาคนี้สยองขวัญนะครับ สยองขวัญจริงๆ ภาคนี้ขออนุญาตดับไฟนะ จะได้มองเห็นกันชัดๆนะครับ ซื้อมาเล่นเลย คุ้มแน่นอนแต่ความจุมันใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะฮะ ความละเอียดมันสูง 23 กิกะไบต์นะครับ Dragon's Dogma 14.99 Yooka-Laylee เกมนี้คล้ายๆ ให้อารมณ์กับ Mario Odyssey เลยนะ เกมนี้ 9.99 Resident Evil 6 ก็ลดราคานะ ผมซื้อไปแล้วไง Devil May Cry ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 นะฮะ ก็ลดราคา Amnesia Collection นะครับ The Sinking City นะฮะ ชุด bundle เลยนะฮะ 64.99 เหลือ 12.99 นะฮะ 80% 12 วันนะครับ Night Passment นะครับ 4.99 นะฮะ Warm Rumble นะฮะ เกมหนอน 3.74 นะฮะ Resident Evil 5 ก็ลดราคานะครับ Yonder นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนว Open World อีกเกมหนึ่งคล้ายๆเกมปลูกผักนะครับ Resident Evil Revelation 1 นะ ก็ลดราคานะ Just Dance 2022 ชุด bundle นะ 4.44.99 นะครับ มีอีกหลากหลายเกมเลยนะที่ลดราคา ให้ทุกคนได้เลือกซื้อหาจับจองแบบราคาถูกๆนะฮะ Mega Man Legacy Collection 1 นะครับ 9.99 Crysis Remaster ภาคแรกภาคเดียวนะเหลือ 14.99 นะ ถ้าใครอยากเล่นแค่ภาคเดียวก็ซื้อไป Devil May Cry ภาค 1 Mega Man Legacy 2 อันนี้ผมซื้อไปแล้วนะฮะ ได้ภาค 6 ถึงภาค 9 นะครับ ภาค 6 ถึงภาค 10 หรือเปล่า น่าจะไม่ผิด น่าจะเป็นภาค 10 นะ นี่ภาค 11 อยู่นี่ 14.99 นะครับ Monster Hunter Story 2 นะครับ เกมนี้ก็ ภาพเป็นออกแนวการ์ตูนนะครับ Immortal Fenyx Rising นะฮะ <coughs> ลดราคาเหลือเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะ เพราะผมซื้อไปแล้วนะ ก็ยังลดราคาอยู่นะ Ubisoft จัดมาเกือบทั้งค่ายนะครับ Onimusha Warlord 7.99 Resident Evil Zero 12.99 นะครับ ใครเป็นแฟนเกมของ Resident Evil อย่าพลาดเลยนะ เหลืออีก 2 วันเท่านั้นนะฮะ เกมลดราคา เกมดีที่คุณต้องเล่นสักครั้งหนึ่งถ้าคุณเป็นแฟนตัวจริงของ Resident Evil หรือว่าอยากเล่นเกมสยองขวัญ Devil May Cry 2 ก็ลดราคานะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเกมของคุนิโอนะครับ กับ Double Dragon รวมกันนะฮะ นี่มีคุนิโอเตะบอลด้วยนะครับเหลือ 12 วันเท่านั้นนะฮะ เกมมัดรวมเลย Super Famicom ที่เคยเล่นมาสมัยก่อนนะครับ 10 US นะครับ Tiny ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 ลดราคานะครับ Immortal Fenyx Rising ชุด bundle นะ 24.99 นะครับ ได้ครบ DLC ทั้งหมดเลยนะฮะ Guilty Gear R นะครับ 9.80 US นะครับ โทปิโก้ 6 นะครับ 29.99 US นะครับ ชินจัง คล้ายๆกับเกม Cookie Run นะฮะ 5.99 Monopoly Madness 19.49 US นะครับ เกมลดราคาเยอะแยะมากมายทีเดียว Zombie Land Double Tap Road Trip 9.99 นะฮะ โอ้ยมีเกม Taxi Charlotte 14.99 มีอีกหลากหลายเกมเลยนะที่ให้คุณได้เลือกเล่น 99 with Us นะครับ Yooka-Laylee ภาค Impossible Line นะครับ 7.49 นะฮะ Party Hard 2 นะครับ Tiny 3 ก็ลดราคานะ นี่ Tiny ภาค 1 2 3 4 เลยนะฮะ 9.99 ซื้อทีเดียวครบเซตเลยนะฮะ มี Toby The Secret คล้ายๆกับเกม Limbo นะฮะ มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะ ให้คุณได้เลือกเล่น นั่นก็เป็นเกม ลดราคานะครับ ลองกดเลื่อนลงไปดูเรื่อยๆนะฮะ ก็จะมีเกมลดราคา อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ให้คุณได้ซื้อหาจับจองแบบถูกๆนะครับ บนโซน US นะครับ ถ้าใครคิดว่าโซนนี้ยังแพงไปลองบินไปดูโซนอื่นนะฮะ บินได้เลยนะฮะ ถ้า คนที่อยากจะประหยัดจริงๆนะครับ แต่ของผมเน้น เฉพาะโซน US เท่านั้นนะครับ อ่ะ Double Dragon 4 ก็ 3.59 นะฮะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเกมขายดี ประจำรอบนี้ก่อนนะครับ เกมขายดี ประจำรอบนี้นะฮะ ทันทันทัน อันดับหนึ่งก็จะเป็นโปเกมอน Legend Arceus นะครับ อันดับ2 Inside นะครับ รู้สึกว่าจะ ลดราคาครั้งที่แล้วเหลือ 1.99 เองนะฮะ Cuphead อันดับ 3 นะฮะ Mario Kart 8 Deluxe อันดับ 4 Mario Party Superstar อันดับ 5 นะครับ Among Us อันดับ 6 Minecraft อันดับ 7 Overcooked 2 อันดับ 8 Boomerang Fu นะครับ อันดับ 9 Lego Harry Potter อันดับ 10 Super Smash Bros. Ultimate อันดับ 11 อันดับ 12 Animal Crossing นะครับ อันดับ 13 Unravel 2 อันดับ 14 Stardew Valley อันดับ 15 Limbo นะฮะ รอบที่แล้วลดเหลือ 1.99 รอบนี้ลดแพงมาก อย่าลดเลยดีกว่า ลด 10%เองนะฮะ อันดับ 16 The Man Green นะฮะทหารเขียวนะ ผมก็ซื้อไปแล้ว10อันดับ 17 Kingdom Hearts อันดับ 18 นี่ Hollow Knight เพิ่งซื้อไปเมื่อสักพักนี้เองนะฮะ ขึ้นมาเป็นอันดับ 18 แล้วนะ อันดับ 19 Assassin's Creed ภาค 1 2 3 ใช่ไหม ภาค 1 ภาค 2 มันมี 2 หรือ 3 ภาคนี่แหละนะฮะ อันดับ 19 20 ก็เป็นอันดับของ Retro Bowl นะครับ อันดับ 21 Need for Speed อันดับ 22 Super Mario 3D World Bowser Fury อันดับ 23 Lego Marvel Super Hero 2 อันดับ 24 Unpacking อันดับ 25 Zelda Breath of the Wild อันดับ 26 Moving Out อันดับ 27 Hades Hades แล้วแต่ใครจะเรียก อันดับ 28 Pokemon Brilliant Diamond อันดับ 29 Hungry Shark World นะครับ อันดับ 30 เกมใหม่เลยนะฮะ Puzzle and Dragon นะครับ อ่ะ นั่นก็เป็นเกมขายดีประจำสัปดาห์รอบนี้นะฮะอ่ะถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูที่โซน US นะครับ บน eShop นะครับอ่ะอันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะฮะจะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรไปแล้วครับ สวัสดีครับ